อ่ะตอนนี้ก็ถึงตอนที่สามแล้วนะครับสำหรับเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม อ่ะจากหัวข้อที่หนึ่งอ่ะตอนที่หนึ่งหรือตอนที่สองนะครับตอนที่หนึ่งเราเรียนเรื่องประวัติการศึกษา เรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยโดยโดยเริ่มตั้งแต่ในยุคของเมนเดล ต่อไปพอมาอยู่ตอนที่สองนะครับจากที่เราเรียนไปตอนที่สองก็คือเราจะสรุปคำพูดอ่าสรุปคำศัพท์ต่างๆและความหมาย เพื่อให้ง่ายต่อการสื่อสาร นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายๆดังนั้นเนี่ยผ่านตอนที่หนึ่งตอนที่สองเรียบร้อยแล้วต่อไป ในส่วนของตอนนี้ก็คือตอนที่สาม ดังนั้นตอนที่สามเนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบการผสมลักษณะทางพันธุกรรมละ เริ่มเข้าในสู่ถ้าพูดง่ายๆในแบบง่ายๆก็คือการคำนวณ การคำนวณลักษณะทางพันธุกรรมต้นพ่อแบบนี้ผสมต้นแม่แบบนี้รุ่นลูกจะออกมาลักษณะอย่างไร ในอัตราส่วนเท่าไหร่ ดังนั้นเราเริ่มกันในส่วนของวันนี้ก็คือในส่วนของการศึกษาลักษณะ ทางพันธุกรรมแบบ การศึกษาทีละหนึ่งลักษณะ การศึกษาหนึ่งลักษณะ ภาษาอังกฤษก็คือ monohybrid cross อ่าอันนี้ก็คือการศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมนี่แหละแต่เป็นการศึกษาทีละหนึ่งลักษณะก็เหมือนโจทย์ที่เรายกตัวอย่างในยุคของเมนเดลเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทวนเพื่อให้เกิดความเข้าใจอีกสักรอบหนึ่งนะครับ การศึกษาทีละหนึ่งลักษณะอ่ะเราลองยกตัวอย่างอ่ะสมมุติครูยกตัวอย่างก็คือ เอาต้นถั่วนี่แหละ อ่ะตอยอแล้วกันตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือถั่ว ฝักอวบ อ่าถั่วฝักอวบที่มีจีโนไทป์ครูยกตัวอย่างให้เลยก็คือ ถั่วฝักอวบพันธุ์แท้ อ่ะอย่างนี้ดีกว่า ถั่วฝักอวบพันธุ์แท้ ผสมกับ ถั่ว ฝัก แฟบ อ่าเรารู้อยู่ละถั่วฝักอวบมันต้องเป็นลักษณะเด่นแน่นอนเลยลักษณะเด่นของสิ่งมีชีวิตแต่ถั่วฝักแฟบต้องเป็นลักษณะด้อย พอเรารู้ลักษณะเด่นและลักษณะด้อยโจทย์บอกมาละเป็นพันธุ์แท้พันธุ์แท้ก็คือต้องมียีนสองตัวที่เป็นสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนกันนะดังนั้นก่อนที่จะเข้าโจทย์เรามาสู่กำหนดก่อน ก่อนเราจะวิเคราะห์เราต้องกำหนดก่อน กำหนดสัญลักษณ์แทนลักษณะยีนว่าเป็นยีนเด่นหรือยีนด้อย อ่ะเราใช้ตัว เปลี่ยนตัวบ้างแล้วกันเอาเป็นตัว Y ก็ได้อะยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ ตัว Y นะ Y พิมพ์ใหญ่แสดงลักษณะก็คือลักษณะเด่นก็คือฝักอวบ อ่าแล้วลองเอา Y พิมพ์เล็ก อ่า Y พิมพ์เล็กก็คือแสดงลักษณะ ฝักแฟบ อ่าเราได้ลักษณะเด่นแล้วก็ลักษณะด้อยละ อ่ะเขียนให้ด้วยแล้วกัน ลักษณะเด่นอันนี้ลักษณะด้อย ลักษณะเด่นเราเขียนโดยใช้สัญลักษณ์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ลักษณะด้อยใช้สัญลักษณ์เป็นตัวพิมพ์เล็ก อ่าดังนั้นเข้าใจตรงกันละเมื่อเรากำหนดเสร็จ เราก็มาเริ่มในการวิเคราะห์แล้วกัน วิเคราะห์ว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงในรุ่นลูก อย่างแรกต้องเขียนรุ่น P รุ่น P หมายถึงรุ่นพ่อแม่ แล้วก็เขียนยีนก่อน ยีนของรุ่นพ่อแม่ ถั่วฝักอวบพันธุ์แท้ อ่า ฝักอวบ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เขียนผิดนิดนึง อ่ะ อันนี้คือถั่วฝักอวบ อ่ะ ถั่วฝักอวบพันธุ์แท้ อวบพันธุ์แท้ก็คือต้องมีสัญลักษณ์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ พันธุ์แท้ก็คือต้องพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่ รุ่น P ตัว Y ใหญ่ Y ใหญ่ อันนี้คืออวบพันธุ์แท้ อ่ะ วงเล็บให้แหละ อวบพันธุ์แท้ อ่ะ อวบพันธุ์แท้ผสมกับอะไร ผสมกับ ถั่วฝักแฟบ แฟบจะเป็นได้อย่างเดียวก็คือเป็น พิมพ์เล็ก Y เล็ก Y เล็ก อ่า ถั่วฝักแฟบ อ่ะ เราได้ถั่วอวบ อ่า ฝักอวบพันธุ์แท้กับถั่วฝักแฟบละ อ่ะ ดังนั้นพอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้ว จากนั้นก็สู่ขั้นตอนที่เราคำนวณเหมือนเดิม ยีนอยู่เป็นคู่ใช่ไหม เวลาจะ สร้างเซลล์สืบพันธุ์ มันต้องแยกคู่ยีนออก Y ใหญ่ Y ใหญ่แยกออกมาก็จะเป็นตัว Y แล้วก็ตัว Y แยกกันแบบนี้ ตัวเล็กก็เหมือนกัน Y เล็ก แล้วก็ Y เล็ก อ่า จากที่เราเคยทำ ถ้ามันแยกมาแล้วยีนเหมือนกัน เราสามารถควบรวมได้ ตัวใหญ่เหมือนกันใช่ไหมอ่ะ เราควบเป็นตัวเดียวก็พอ หรือตัวเล็กเหมือนกันใช่ไหม เราก็ควบมาเป็นตัวเล็กอันเดียว ดังนั้นเซลล์สืบพันธุ์ อ่ะ เซ็กเซลล์ เซลล์สืบพันธุ์จะได้สองแบบก็คือ ฝั่งเนี้ยจะได้เซลล์สืบพันธุ์อันเดียวก็คืออันนี้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะได้เซลล์สืบพันธุ์แบบเดียวก็คืออันนี้ อ่า ดังนั้นเมื่อผสมเสร็จ ก็จะได้รุ่นลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง คือ Y ใหญ่ แล้วก็ Y เล็ก อ่า ดังนั้นเรียบร้อยเราได้รุ่นลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง ละ ต่อไปเรามาลองดูสมมุติถ้าเราไม่รวม อ่า นี่คือวิธีทำให้มันเร็วขึ้น แต่ถ้าเราไม่รวม เราแยกคู่ยีนเสร็จ แล้วเราก็โยง อ่ะ ลองดูนะ เมื่อกี้สรุปนะ ผลสรุปคือ อ่ะ ครูเขียนตรงนี้ได้ Y ใหญ่ แล้วก็ Y เล็ก คือรุ่นลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง แต่ถ้าสมมุติเราไม่ควบรวม แต่เราแยกสังเกตดู เราก็จะแยกได้แบบนี้ Y ใหญ่กับ Y เล็ก คือเอาหน้าไปเจอกับหน้า อ่า หน้าตัวแรกไปเจอกับหน้าตัวหลัง จากนั้นเอาหน้าตัวแรกไปเจอกับหลังตัวหลัง ก็จะได้เป็น อ่า Y ใหญ่และก็ Y เล็ก หรือหลังไปเจอกับหน้า ก็ยังได้ Y ใหญ่แล้วก็ Y เล็ก หรือหลังไปเจอกับหลังก็ยังได้ Y ใหญ่และก็ Y เล็ก ดังนั้นสังเกตดู มันก็จะได้อยู่แบบเดียว เหมือนกับที่เราทำ อ่า อันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราคำนวณ ถ้าเราแยกคู่ยีน อ่า เราแยกออกมาแล้วเนี่ย มันมีรูปแบบเดียวกัน ก็คือมันยังเป็นตัวเหมือนกันเนี่ย เราก็สามารถควบรวมได้เลย เพื่อลดขั้นตอน อ่า อย่างนี้ใช่ไหม แยกมาแล้วเหมือนกัน เราก็ควบเป็นตัวเดียวก็คือ Y ใหญ่ อันนี้เป็น Y เล็กเหมือนกันใช่ไหมอ่ะ ควบรวมไปเลยก็คือเป็น Y เล็ก อ่ะ ดังนั้นเราจะได้ sex cell จากนั้นเราก็เอา sex cell มาผสมกันได้เลย ก็จะได้เป็นแบบเดียวก็คือ Y ใหญ่แล้วก็ Y เล็ก นี่ก็คือรุ่นลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง อ่ะ สรุปอีกทีนึง รุ่น P คือรุ่นพ่อแม่หรือรุ่นเริ่มต้นที่เราศึกษาก็คือโจทย์เขาให้มาตรงนี้ อ่า จากนั้น sex cell ก็คือเซลล์สืบพันธุ์ที่ได้จากการแบ่งคู่ยีนตรงนี้ จากนั้นก็จะได้รุ่นลูก เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ก็คือรุ่นลูกที่ได้จากการเอาเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมารวมกัน อ่ะ ดังนั้นพอเราได้เสร็จละ เรามาสรุปลงนิดนึง อ่ะ เลื่อนขึ้นไปนิดนึง เราก็มาสรุปสรุปสิ่งที่ได้ สรุป รุ่น เอฟ หนึ่ง อ่า มี จีโนไทป์ยังไง อ่ะ จีโนไทป์คืออะไร เราเรียนไปคาบไปตอนที่สองแล้ว ตัว G G คือสัญลักษณ์ใช่ไหม สัญลักษณ์ภาษาอังกฤษ อ่ะ ตัว G ดังนั้น จีโนไทป์ก็คือหมายถึงรูปแบบอัลลีน หรือรูปแบบยีน จีโนไทป์คือ Y ใหญ่แล้วก็ Y เล็ก ซึ่งพอมี จีโนไทป์ก็ต้องมี ฟีโนไทป์ ฟีโนไทป์ก็คือลักษณะที่แสดงออกมา อ่าที่เราสามารถสังเกตเห็นได้นั่นแหละ แสดงออกมายังไงอ่ะย้อนกลับไปดู Y ใหญ่แสดงถึงยีนที่เป็นฝักอวบ แต่มันมี Y เล็กมาด้วย Y เล็กหมายถึงอะไร ฝักแฟบ Y เล็กเป็นยีนด้อย ซึ่งตามกฎของเมนเดล ยีนเด่นจะข่มยีนด้อย ยีนเด่นก็คือยีนตัว Y ใหญ่นี่แหละ มันจะข่มตัว Y เล็ก ดังนั้นจึงแสดงออกลักษณะของ Y ใหญ่เท่านั้นก็คือฝักอวบ ดังนั้นฟีโนไทป์เขียนง่ายๆก็คือฝักอวบ อ่า เราอาจจะมาพูดถึงสัดส่วนนิดนึง รุ่นลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง อ่า รุ่นนี้นะ มีจีโนไทป์แบบเดียว เราก็สามารถเขียนได้เลย มีจีโนไทป์ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเอาต้นพ่อกับต้นแม่มาผสมยังไงก็จะได้ลูกแบบนี้ และได้ลักษณะที่แสดงออกมาคือเป็นฝักอวบกี่เปอร์เซ็นต์ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน อ่ะ ดังนั้นเมื่อเราได้เสร็จละ อันนี้ก็คืออ่ะที่เราเรียนมา อ่ะ อันนี้ให้เห็นภาพรวมชัดๆ อ่ะ จากนั้นพอเราได้รุ่นลูก เอฟ หนึ่ง แล้ว เราสามารถหาต่อได้ เราสามารถทำให้มันมีรุ่นหลานต่อไปได้อีก ดังนั้นเราสามารถเอารุ่นลูก เอฟ หนึ่ง มาผสมกับตัวมันเองก็คือ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ผสมกับ เอฟ หนึ่ง อ่ะ เราเขียน จีโนไทป์ ไปเลย Y ใหญ่ Y เล็ก ผสมกับ Y ใหญ่แล้วก็ Y เล็ก ทำตามกฎเหมือนเดิมเลย เมื่อเราได้ จีโนไทป์ รุ่นที่จะศึกษาแล้ว เราก็มีการแยกคู่ยีนเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ก่อน อ่า แยกคู่ยีนเสร็จก็ได้ Y ใหญ่แล้วก็ Y เล็ก ฝั่งนี้ก็เช่นกัน Y ใหญ่แล้วก็ Y เล็ก สังเกตดูพอขั้นที่สองเนี่ย เอฟ หนึ่ง คูณ เอฟ หนึ่ง เนี่ย เราแยกออกมาแล้วเนี่ย มันไม่เหมือนกัน เมื่อตะกี้เราสังเกตดูตัวนี้ Y ใหญ่ อีกอันก็จะ Y ใหญ่ แต่รอบนี้ไม่ใช่ เป็น Y ใหญ่แล้วก็ Y เล็ก ดังนั้นเราจะควบรวมแบบนี้ไม่ได้แล้ว อ่า ดังนั้นเราก็โยงตามที่เราเคยโยงเลยก็คือ หน้าไปเจอหน้า อ่ะ แล้วเราก็เขียน จากนั้นหน้าไปเจอหลัง แล้วเราก็เขียน หลังไปเจอหน้า แล้วก็หลังไปเจอหลัง อ่ะ เราก็เขียน จีโนไทป์ ที่มันได้ขึ้นมา หน้าไปเจอหน้าใช่ไหมอ่ะ เขียน Y ใหญ่ แล้วก็ Y ใหญ่ จากนั้นหน้าไปเจอหลัง แล้วก็เขียน Y ใหญ่ แล้วก็ Y เล็ก หลังไปเจอหน้า อ่ะ เราก็เขียน Y ใหญ่ แล้วก็ Y เล็ก อ่า เราเอาตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ขึ้นก่อนนะ เพื่อจะได้สังเกตว่ามันคือรูปแบบเดียวกัน เนี่ยเห็นไหม จากนั้นอันสุดท้ายก็คือ Y เล็ก Y เล็ก ดังนั้นเราได้ละ อ่ะ ลืมเขียนเมื่อกี้ อันนี้คือ sex cell และอันนี้ก็คือรุ่นลูกรุ่น เอฟ สอง เอฟ สอง มีลักษณะอยู่ หนึ่ง สอง สาม เพราะอันที่สองกับอันที่สามมันเหมือนกัน Y ใหญ่ Y เล็กเหมือนกัน อ่ะ เราก็มาสรุปเหมือนเดิม สรุป สรุปก็คือมีจีโนไทป์สามแบบ ได้แก่ Y ใหญ่ Y ใหญ่ Y ใหญ่ Y เล็ก แล้วก็ Y เล็ก Y เล็ก ในอัตราส่วน หนึ่ง ต่อ สอง ต่อ หนึ่ง อ่า ดังนั้นเราได้ละ จากนั้นพอเราได้ตรงนี้เสร็จ อ่า เราก็มาเขียนต่อมีอะไรได้อีก เราได้ฟีโนไทป์อีก มีฟีโนไทป์กี่แบบ อ่ะ ยังไม่ต้องเขียนเรามาไล่ดูก่อน Y ใหญ่ Y ใหญ่ Y ควบคุมฝักอวบ อ่ะ เขียนไว้ก่อน ฝักอวบ Y ใหญ่ Y เล็ก มียีนเด่นคือตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็มียีนด้อยคือตัวยีนเล็ก ดังนั้นยีนเด่นจะข่มยีนด้อยเสมอ ก็แสดงลักษณะเหมือนตัวพิมพ์ใหญ่ ดังนั้นอันนี้ก็ยังเป็นฝักอวบเหมือนเดิม ต่อไปอันสุดท้ายคือ Y เล็ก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  เป็นยีนด้อยทั้งคู่ ดังนั้นก็จะกลายเป็นฝักแฟบ ในอัตราส่วนเท่าไหร่ อ่า ในอัตราส่วนเท่าไหร่ ฝักอวบ หนึ่ง ส่วน และตรงนี้อีก สอง ส่วน ดังนั้นฝักอวบเป็น สาม ส่วน อ่า ฝักแฟบเท่าไหร่ มีกี่ส่วน ฝักแฟบ ฝักแฟบก็ Y เล็ก Y เล็ก มีส่วนเดียวก็คือ หนึ่ง ส่วน อ่า ดังนั้นเราอาจจะตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ สังเกตดู อ่ะ เอาตรงนี้ก็ได้ เอา เอาตรงจีโนไทป์ก่อน ถามว่ามีจีโนไทป์แบบ Y ใหญ่ Y ใหญ่เนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องตอบให้ได้ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ต้องตอบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเวลา ยี่สิบห้า อ่าดูนะ ยี่สิบห้า บวก สอง ส่วนก็ ห้าสิบ อันนี้อีก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บวก ห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี อ่า ดังนั้นถ้าถามหาอะไรบ้าง หา Y ใหญ่ Y เล็ก ก็ต้องตอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เพราะ Y ใหญ่ Y เล็กมี สอง ส่วน อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือการหาจีโนไทป์แล้วก็ฟีโนไทป์ในรุ่น เอฟ หนึ่ง คูณ เอฟ หนึ่ง ก็คือได้รุ่นลูก เอฟ สอง หรือพูดง่ายๆคือรุ่นหลานนั่นแหละ อ่ะ พอเราได้เสร็จ อันนี้คือการศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมที่เรียกว่าอะไร การศึกษาทีละหนึ่งลักษณะ อ่าการศึกษาทีละหนึ่งลักษณะก็คือเทียบแค่ลักษณะของฝักคือฝักมีอวบกับแฟบอ่าคือลักษณะเดียวคือดูของฝักมันนั่นแหละ จากนั้น พอเมนเดลเนี่ยศึกษาลักษณะของถั่วลันเตาเนี่ยศึกษาไปเรื่อยๆพบว่าถั่วลันเตาเนี่ยมันไม่ได้มีลักษณะแค่สูงต่ำฝัก อวบฝักแฟบ มันมีลักษณะมากกว่านั้นถึงเจ็ดลักษณะ อ่าดังนั้นเขาเลยทำการศึกษาหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มศึกษาแบบทีละสองลักษณะบ้าง อ่าเริ่มมีการศึกษาไปทั้ง ความสูงแล้วก็สีของดอกไปพร้อมๆกัน อ่าดังนั้นมันจึงเกิด ความซับซ้อนขึ้น เราก็จะมาลองดูว่าเขาศึกษาเนี่ยใช้วิธีการคิดยังไงบ้างอ่ะขออนุญาตย่อขนาด ที่เราเขียนไปเพื่อให้เราสังเกตอันต่อไปได้ง่าย